ละครสั้นเรื่องกีฬากลุ่มที่จะมาถึง ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอ ฟ ซี เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้วนั้น เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนี้นั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ไปดูกันเลย เฮ้ย เดี๋ยวกีฬากลุ่มก็เข้ามาถึงแล้วล่ะเนี่ย ฮะ กีฬากลุ่มพรุ่งนี้ ฉันก็ยังไม่ได้ซ้อมวิ่งเลย เอ๊ะ แต่งตัวเสร็จแล้ว เอิมเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ปะ โอเค ตึ๊บตึ๊บ อุ๊ย ดูช่องเจ๊กิ่ง Channel หมดทุกคลิปแล้ว อุ๊ย แต่ว่าคนดูคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกดอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว ก็อย่าไปพึ่งกดนะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เนื่องจากเราแข่งวิ่งเราก็ต้องวิ่งรอบโต๊ะเลย วิ่งไปนู่นไปนี่ วิ่งไปเลย โอเค วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งให้สุด มันให้สุด โอเค ขี่รถไปดีกว่านี่ ฉันนึก challenge นี้ออก แค่เราขี่รถไปจอดไว้ตรงไหนสักที่ เราก็ไม่ต้องใช้รถไง อีกอย่างหนึ่งจักรยาน ฉันก็เอาเข็มหมุดน่ะ ไปปักล้อรถแล้วนี่ โอ้โห ทีนี้ฉันก็ได้วิ่งหนำใจเลยเอ้ย จอดจอดจอด เผื่อว่าจะมาเอารถเสร็จแล้วก็ ไม่ต้องลืมยังไงล่ะ หรือไม่ต้องวิ่งมาไกล แล้วก็เป็นหอบพอดี นี่ฉันวิ่งมานานแค่ไหนแล้วล่ะเนี่ย โอ้ย เพิ่งได้เท่านี้เอง เอิมแต่ว่าเดี๋ยววิ่งกลับไปถึงบ้านเสร็จแล้วก็ไปเอาตังค์เสร็จแล้วก็ไปที่ร้านคาเฟ่ดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ล่ะเนี่ย โอเค ฉันก็ต้องรีบวิ่งไป วิ่งไปเลย นั่นไงบ้านอยู่นั่น หุยไม่เห็นรถฉันเลย เอ้ย เห็นอยู่นี่นา ไอชมพูตรงนั้นไง วิ่งไปเลยถึงแล้ว เฮ้ย กว่าจะถึง วิ่งมาซะนานเลยฉันเนี่ย โอเค เขาไปเอาตังค์ เขาไปเอาตังค์นี่ไง ได้ตังค์มาแล้วก็ไปได้เลย ยูฮู อืม อืม ถ้าใครถามว่า พี่น้องทำอะไรเนี่ยทำไมมันมีเสียง ก็คือ ฉันกลืนน้ำลายอยู่นะ เพราะว่าไม่มีน้ำยังไงล่ะ กำลังวิ่งมาซื้อน้ำโค้กอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยหลังจากที่สำลักสับปะรดอากาศไปเมื่อวานเนี่ยมันแซ่บซะเหลือเกินนี่ฉันมีเรื่องจะมาเล่านะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยแหละ ไม่รู้นะว่าใครเป็นบ้างแต่ไม่รู้นะว่าฉันแค้นแตงโมหรือเปล่าแตงโมที่แปลว่าไม่ใช่คนนะมันคือ สับปะรดแห่มันคือ ผลไม้น่ะไม่ใช่อาหาร แต่แตงโมน่าเป็นอาหารนั่นแหละเรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นที่ฉันกินข้าวกับเพื่อนๆนี่นะไม่ได้กินอยู่โรงอาหารน่ะถ้ากินอยู่ตรงนั้นคนอื่นเห็นกันพอดี ก็เพราะว่าฉันกินแตงโมเข้าไปเสร็จแล้วทุกคน คงนึกอะไรออกใช่ปะว่าฉันเป็นไร ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะแต่ที่รู้ๆฉันเดาว่าน่าสำลักสับปะรดแฮะแน่นอนแฮะสำลักแตงโมสิเฮ้ยคนบ้าอะไรสำลักแตงโมก็มันกินเข้าไปอ่ะอีกอย่างหนึ่งใครเป็นคนเส้นตื้นเหมือนเจบ้างใช่ไหม นี่วิ่งทำไมเนี่ย เป็นคนเส้นตื้นมากเวลากินของอะไรลาจะหัวเราะบางทีโอ้โห แทบสำลักอากาศเลยเนี่ยเดี๋ยว นี่เราพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ยเออนั่นแหละอืม อืม กลืนน้ำโค้กที่ตอนซื้อมาแต่ยังไม่ได้หมดก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยอยู่ในกระพุ้งแก้มฉันเองแหละฉันไม่รู้นะว่าเขาเรียกยังไง โดดไปเลยเสร็จแล้วก็ไปที่ ลังยากุซ่าดีกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วละสิซ้อมแค่นี้ก็พอแล้วถ้าฉันซ้อมขนาดนี้ยังไม่ได้ที่หนึ่งนะฉันไม่ยอมแน่นอนเลยเอ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดฉันไม่ได้ที่หนึ่งล่ะ มันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะ ฉันก็ต้องได้ที่หนึ่งมาให้ได้โอเคนั่นไง รถรีบวิ่งไปดีกว่าขี้เกียจและ อะจุยอะไรกันนี่เอ่อ รถฉันไปไหนนะเนี่ยพี่คะพี่รถสีชมพูหวานแหววบาร์บี้หนูมันไปไหนล่ะ เอ่ม เอิมคิดก่อนนะจ๊ะน้อง อ๋อตอนนั้นพี่เรียกตำรวจมาเอารถไปแล้วนะมันเกะกะ ขวางทางน่ะ รถสีชมพู รถเก๋งใช่ปะใช่ค่ะหุยเรียกไปแบบนี้ ไม่เป็นไรเราเอารถเขาไปก็ได้ แหม ขี่ไปเลยเรา ถ้าวิ่งอีกกระดูกร้าวเลย เนี่ย รีบขี่ไปเลยนะ นี่ไงทำไมมาไวจังเลยเนี่ย ตอนนั้นยังวิ่งมายังไม่เห็นอยู่เลย มาเอารถค่ะ จ้า จอดไว้อยู่ตรงนั้นแหละเฮ้ย รีบกลับบ้านก่อนดีกว่าเรา แต่ว่าเราขี่มันตรงนี้ทำไมล่ะเนี่ย อ๋อ ไปซ่อมรถนั่นเองดูสิ รถฉันบุบและกลายเป็นรถใหม่แคมเบะอีกเช่นเคยดูสิ รถ รถแคมเบะ มา แต่ว่าช่วงนี้ฉันติดเพลงแคมเบะมากเลยอะแคมเบะมันคืออะไรเอ้ย พูดไม่ได้ร้องไม่ได้ โอเคกลับบ้านดีกว่า ไอเราก็วาวุ่นเลย ไปหาจอดรถไว้มั่วทำไมฉันไม่จอดไว้อยู่ที่บ้านวะ เสร็จแล้วค่อยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ก็ได้นี่ทำไมฉันไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ แปลกจุงเลยอะเฮ้ย ฉันล่ะเนี่ย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แต่ว่าโรงเรียนเพื่อนๆคะ แข่งกีฬากลุ่มวันไหนเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์เลยนะ คอมเมนต์เลย แข่งกีฬากลุ่มวันไหนคะเพื่อนๆ